ข่าวแรกมาแลข่าวสำคัญกันก้อนนะครับจังหวัดพังงาจะนานวันดินโลกภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินเน้นความสำคัญของการสร้างสุขภาพดินที่ดีครับ โดยที่หอประชุมจำปูนศูนย์ราชการจังหวัดพังงานายทะเลิงศักดิ์นุชประอ้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวเปิดงานวันดินโลกนะครับ 2565 ของจังหวัดพังงาภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรดิน เกียรติบัตรดินดีเด่นต้นแบบนะครับดีต้นแบบ และก็มอบบัตรดินดีให้กับเกษตรกรจำนวน8ราย และก็มีการจัดนิทรรศการด้วยพระบารมีปัทภีพัฒนา 5 ธันวาวันดินโลกครับการบรรยายพิเศษโครงการการจัดการทางขยะเปียกการปลูกผักบนแคล การวิเคราะห์และการอ่านพ้นของดินตลาดนัดสินค้าเกษตรและก็ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ดินครับ
งานวันดินโลกปี 2565 ค่ะ จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานแห่งพระบรมราชนกนาถเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและการพัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่องและเพื่อรวมใจปกปักรักษาดินค่ะซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งของประเทศให้เป็นมรดกของลูกหลานภายใต้แนวคิดดินดีคุณภาพชีวิตดีค่ะสำหรับการจัดงานวันดินโลกปี
ครับ
2565 ค่ะก็เน้นความสำคัญในเรื่องของการสร้างสุขภาพดินที่ดีส่งผลถึงความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยทางอาหารแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีตามแนวคิด One Health ค่ะซึ่งก็หมายถึงการพัฒนาสุขภาพคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมภายใต้เป้าหมายการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนเพราะ
ครับ
95% ของอาหารเนี่ยค่ะล้วนมีต้นกำเนิดมาจากดินนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือที่จังหวัดพังงานะคะ
ครับ